อาจารย์ตั๋นสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่งเพลงไว้อาลัยให้กับครูเอกิติทองวณิชสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พร้อมมอบหน้าที่นี้ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขับร้องส่งดวงวิญญาณครูเอในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับทุกคนทางด้านอาจารย์ตั๋นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนโดยเขียนข้อความเอาไว้นี่บอกว่าพรุ่งนี้แล้วสินะ มอบให้อีหลาทำหน้าที่ตัวแทนของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาร้องเพลงนี้อาลัยครูเอแทนทุกคนเพื่อส่งดวงวิญญาณแม่เอเด้ออีหลานะครับอ้ายจะเป็นคนดีดกีตาร์ให้อีหลาร้องเด้อและแทร็กมายังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่าอาลัยครูเอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงที่อาจารย์ตั๋นเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้แต่งเพลงนี้เอาไว้และแน่นอนว่าพรุ่งนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเป็นผู้ขับร้องเพลงดังกล่าวนี้นะครับ
ฝากเพลงลอยไป บ่ฮู้สิได้ยินบ่คนทางนั้น อยากให้ตื่นมาแล้วกลายเป็นฝัน แต่สุดท้ายมันกลับเป็นความจริง บัดยามเปิดเฟซเห็นโพสต์เต็มฟีดช้าไปเมิดคิง เมิดคำสิเว้าได้แต่ยืนคิงนิ่ง จากแล้วจริงๆละน้อครูเอ คิดฮอดหลายดีไผสิวินสิดาแล้วน้อบัดนี้ เสียงฮ้องเสียงแซวหัวอารมณ์ดี ฮอดตอนนี้คือสิบ่มีแล้วเด้ สู่งานเมื่อยล้ายามลูกทีมถามก็บอกแต่ว่าโอเค สู่สร้างสาวน้อยด้วยความทุ่มเท ฮอดคราวครูเอสิได้พักผ่อนแล้วน้อ หลับตานอนให้สบายบ่ต้องกังวล คอยเบิ่งผลงานลูกๆอยู่เทิงบน ทีมเพชรทุกคนสิคอยสานต่อ สิสู่ซอยกัน อุปสรรคมากันกสิบ่ยอมท้อ ให้สมกับครูฝ่าฟันปั้นก่อ คิดฮอดแท้นอ คิดฮอดแท้เด จากกันรอบนี้ คงจากกันไกล ไปหาบ่เทิง เหลือแต่รูปถ่ายคลิปเก่าไว้เบิ่ง แม้ว่าตอนนี้สิเหลือแต่ความว้าเหว สิขอฝากเพลงนี้ ส่งสการดวงวิญญาณครูเอ สู้มาคัก เมื่อยคักแล้วเด หลับซะเด้อครูเอพักผ่อนให้สบาย
ได้ชมได้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมครับทุกคน Facebook ของอาจารย์ตั๋นครับได้มีการอัพคลิปวิดีโอครับเป็นเพลงที่แต่งเพื่อไว้อาลัยให้กับครูเอกิติทองวณิชนะครับซึ่งแน่นอนว่าพรุ่งนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องจะรับหน้าที่ขับร้องเพลงนี้โอ้โหทุกคนไม่อยากจะคิดเลยว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้ในวันพรุ่งนี้เชื่อว่าหลายคนมีน้ำตาอย่างแน่นอนเลยครับทุกคนเพื่อส่งดวงวิญญาณครูเอครับไปสู่สุคติแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับแน่นอนว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกำลังเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะทุกคนที่อำเภอหัวหินวัดกัสสปะใช่ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราขอให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางด้วยความปลอดภัยพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารอติดตามความเคลื่อนไหวหลายคนถามว่าอุ้มอิ้มได้มีโอกาสเดินทางไปไหมใช่ไหมครับพรุ่งนี้อุ้มอิ้มติดงานครบรอบสองปีของคนลูกทุ่งนะครับก็เลยมีการล็อกคิวงานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกเนี่ยคือถ้าไม่ติดเนี่ยครับทุกคนคือกะว่าจะเดินทางไปอยู่ครับทุกคนแต่คราวนี้มันติดงานก็เลยปรากฏว่าไม่ได้ไปก็ส่งกำลังใจไปให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้บอสโจซอนุชด้วยกันแล้วกันครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าวิ่งข่าวกระแสเองเนี่ยก็นะติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็รู้สึกอาลัยตลอดเวลาจริงๆครับเมื่อนึกถึงครูเอเนาะทุกคนเหมือนตื่นมาแล้วก็ฝันไปเหมือนที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์นั่นแหละครับทีนี้ครับทุกคนเรามาดูฝีไม้ลายมือของอาจารย์ตั๋นเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ได้มีการแต่งเพลงนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคนเป็นคนที่อัจฉริยะนะมิ่มขอขออนุญาตยกอาจารย์ตั๋นเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนอัจฉริยะคนหนึ่งเลยครับทุกคนแต่งเพลงเก่ง ร้องเพลงม่วนมากลำก็เพราะครับทุกคนรวมถึงการแสดง performance ด้านหน้าเวทีโอ้โหความสามารถล้นนะคะแล้วก็เล่นดนตรีเนี่ยเพราะมากๆไม่ว่าจะเป็นเป่าแคนหรือว่าเครื่องดนตรีต่างๆอาจารย์ตั๋นมีความสามารถในเรื่องของศิลปะเนี่ยครบจริงๆเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมบอสโจยูมีนถึงให้โอกาสอาจารย์ตั๋นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่บ่อยๆในเรื่องของการแต่งเพลงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงภาพยนตร์คายอ้อบ้างใช่ไหมครับเราจะเห็นอาจารย์ตั๋นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่บนหน้าจอแล้วก็อยู่ในทุกๆการแสดงอยู่ในทุกโมเมนต์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับและพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารอติดตามกันครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์ตั๋นเนี่ยได้เคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วปรากฏว่าตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับกันเยอะๆครับทุกคนที่ Facebook ของอาจารย์ตั๋นได้โพสต์เอาไว้เมื่อสักครู่นี้เลยเนาะทุกคนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับอ่ะก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่า พรุ่งนี้เนาะเรามารอฟังเสียงอีหลากันเมื่อคืนนี้เหมือนกับอุ๋งอิ๋งได้มีการฟังเพลงนี้แล้วก็มีการซักซ้อมนะครับทุกคนก่อนที่น้องเนี่ยจะไปร้องนะครับอยู่ที่งานจริงๆนะทุกคนที่วัดกัสสปะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับทุกคนก็พร้อม เอฟ ซี แฟนคลับพรุ่งนี้ก็พร้อมส่งใจกันนะครับทุกคนไว้อาลัยแด่ครูเอเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองครับทุกคนก็ เหลือไว้ในความทรงจำเนาะในเรื่องราวต่างๆที่ครูเอเนี่ยได้ทำดีเอาไว้อย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนได้เคยพูดเอาไว้นั่นแหละครับว่าครูเอเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนยืนบนเวทีได้อย่างสง่างามอย่างคลิปที่อุ้มอิ้มเคยสัมภาษณ์ครูเอเอาไว้อยู่ด้านหลังเวทีเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับจะนำคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับคำพูดของครูเอที่พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในช่วงที่น้องเข้ามาอยู่ใหม่ๆตอนนั้นอิมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องเรายังได้ชมเลยว่าครูเอเป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับที่ชมคลิปอุ้มอิมข่าวกระแสสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าอายุคนเราอะหรือว่าชีวิตคนเราสั้นเหลือเกินก็บอกรักคนข้างๆเอาไว้แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะนำคลิปครูเอมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
องแล้ว
เราจะให้ใครจับมือไม่ได้
ไม่ได้
ครับ เพราะอะไรครับครูเอ
ไม่รู้ว่านะหนูความความความคิดหนูก็คือ เขาผ่านมาหลายเดือนแล้ว ผ่านงานมาหลายเดือนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็เพลงนี้ก็อยากให้เขาเดินลงใจจริงอยากให้ เดินไปตั้งแต่วันแรกแล้วเดินด้วยคนเดียว ไม่เป็นไรถ้าเกิดจะสะดุดเวทีหรือจะอะไรก็แล้วแต่ช่างมันไม่มีใครว่าอะไร แต่ขอให้ทำให้ได้
ครับทีนี้ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้มีคนมีคนเดินเดินด้วยครูเอคิดเห็นยังไงแต่สำหรับอุ้มก็คือน้องเดินออกไปคือสง่างามมากแต่สำหรับคนที่ใช่สง่างาม
อ๋อ ถูกไหม ถูกไหม เอ่อ เอฟ ซี ที่บอกว่าอยากให้มีมีคนเดินออกไปด้วย หนูอยากให้ เอฟ ซี คนนั้นนะเข้ามาแล้วจูงน้องออกไปกับกับน้อง ได้ไหมนี่
ทัวร์ทัวร์ไม่ลงนะ
ไม่เป็นไรโทรลงก็โทรลงไป เราเอาความจริงไง หนูก็พูดความจริง หนูก็พูดแบบจริง ๆ เลย
แต่ยอมรับว่าตั้งแต่น้องออกเดินออกไปคนเดียวคือ feedback คือดีมากครับคนคนชื่นชมเยอะ
ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมาก หนูบอกว่าดีขึ้นมาก ดีขึ้นจริง ๆ เขาต้องทำให้ได้ เพราะมันเป็นมันเป็นโชว์ของเขา
ครับ
ผลงานของเขา แล้วเกิดเขาทำก็เพื่อให้ เอฟ ซี หน้าเวทีได้ดู
ครับ
ถูกไหมฮะ เพื่อให้แฟนคลับได้ดู ถ้าเขาทำได้ มันก็คือความประสบประสบความสำเร็จของเขาอะค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ขอบคุณครูเอมากเก่งมากครับครูเอครับขอบคุณนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ ไม่รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแล้วทัวร์ลงอ่ะด้านแล้ว เราเอาเราเอาผลงานหน้าเวทีเข้าสู้ดีกว่าค่ะ
ครูเอฉายาแล้วนะครูเอปากสั่น
โอเคโอ้ยไม่ได้
<laughs> ขอบคุณครับครูเอครับ
ขอบคุณค่ะ